ตาไม่อาจพูดได้ถึงจะรู้อยู่ทางเต็มใจก็ไม่อาจพูดได้ว่าไปยังไงพวกเราทั้งหลายจึงมาเคารพนับถือเชื่อฟังกันในฐานะว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยเอาไว้เป็นอวัยวะเดียวกันได้เพราะอะไรนี่บุพเพนิวาสชาติปางก่อนมีมาดั้งเดิมแล้วความไม่เคยเกี่ยวโยงกันจะเกี่ยวโยงกันไม่ได้ ความไม่เคยเคารพนับถือกันจะเชื่อฟังกันไม่ได้ความที่เคยกันแล้วมองเห็นหน้าปั๊บวิ่งจะตามกันเลย มีเยอะนี่เราจะยกตัวอย่างย่อๆมาเป็นคติให้พี่น้องหลายฟัง คือนายพรานป่าคนหนึ่งเขาเป็นเศรษฐีเขาทำบุญให้ทาน สร้างโบสถ์ถวาย พระ นี่เวลาเขาจะตายเกิดความขัดข้องกับ ผู้บารมีเขาแล้วล่ะคือเมียเขาแล้วพอดีตายไปเขารู้สึกเขาเสียใจให้เมียเขาตายไปเลยไปเป็นนายพรานป่านั่น ไปหาล่าสัตว์กินในป่าเมียตายแล้ว ปั๊บมาเกิดเป็นลูกเศรษฐี อยู่ที่กรุงอะไรลืมมาละอย่าให้พูดนะเราลืมชื่อแล้วเศรษฐกรุงสาวัตถีหรือกรุงไหนก็ช่างเถอะอยู่เมืองนั้นแหละเข้าใจไหม <laughs> เมืองที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตายแล้ว มาอยู่ที่นั่นที่นี่ก็เขาอยู่ปราสาทตุ้ง6 ชั้น 7 ชั้นนะเขามองเห็นผัวของเขาน่ะเข้าใจไหมบุพเพนิวาสชาติบางก่อนเคยสร้างบารมีมาด้วยกันแต่เวลานั้นเขาไปเป็นนายพรานป่าตื่นเช้าเขาก็นำเนื้อมาขายตลาดใส่ล้อใส่เกวียนมาขายผู้หญิงคนนี้ที่มีลูกสาวคนเดียวเท่านี้ละลูกเศรษฐีอยู่บนปราสาทมองดูผู้ชายคนนั้นมองเช้ามองเย็นตอนเช้าเขาเอาของมาขายตลาดตอนเย็นก็มองอยู่ข้างบน จิตใจมันปฏิพัทธ์ยินดีนั่นเห็นไหมนี่แหละความผูกพันบุพเพนิวาสชาติปางก่อนเห็นกันเรื่องนู่นเขาเดินมาถนนนู่นเขาไม่รู้สึกตัวอะไรเลยแต่ผู้หญิงคนนี้ดิ้นนี่เห็นไหมล่ะ มีบริษัทบริวารห้อมล้อมจะไปไหนต้องรักษาทุกด้านทุกทางหาทางออกไม่ได้วันนั้นเขาคิดถึงผัวเขามาก ตอนเย็นผัวเขาจะกลับไปจากตลาดไปในป่าเขาก็ปุ๊บปั๊บบอกเข้าห้องน้ำไปห้องน้ำเขาเตลิดหนีจากห้องน้ำปุ๊บปั๊บออกไปโน่นเลย ออกไปหาผู้ใหญ่นี่เขามองเห็นผู้ชายคนนั้นแล้วนะกำลังขับล้อขับเกวียนมาเขามองเห็นแล้วเขาก็ลงทางนี้ปั๊บไปดักข้างหน้าพอไปถึงข้างหน้าแล้วก็ ผู้ชายคนนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวมาก็ปุ๊บปั๊บเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นนี่จะไปไหนจะไปด้วยฟังที่นะผู้ชายคนนั้นก็เป็นผัวอยู่แล้วจะว่าไงผู้เพนี่ว่าทางนั้นก็ให้กันขึ้นไปเลยไปได้กันมีลูกตั้งโอ้ยตั้งเท่าไหร่7 คนหรือ15 คนเราลืมแล้ว มีแต่ลูกชายนี่ อันนี้นานแล้วไม่อ่านให้จำทั้งหลายท่านทั้งหลายจำไว้ก็แล้วกันนะนี่บุพเพนิวาสชาติปางก่อนเห็นกันแค่เท่านั้น ดูใจกันแล้วนี่แหละเป็นอย่างนั้นนี่เอามาย่อๆเพียงเท่านี้ไม่พูดมากนี่พวกเราทั้งหลายที่เคยมาเกี่ยวที่มาเกี่ยวข้องกันมีจำนวนมากน้อยเพียงไรเราเชื่อแน่ในบุพเพนิวาสชาติปางก่อนของเราว่าเคยสร้างบุญวาสสร้าง เป็นผู้สร้างวาสนาบารมีมาด้วยกันเพราะฉะนั้นถึงเข้ากันได้แม้หลวงตาบัวจะเป็นลูกชาวนาพ่อชื่อนายทองดีแม่ชื่อนางแพงก็ตามนะหลวงตาบัวชื่อไอ้บัวตัวเก่งๆขโมยอ้อยเขาเก่งๆนั่นแหละแล้ว เวลานี้ก็มันก็มาเรือตอนนี้หลวงตาบัวก็มาเป็นอาจารย์พี่น้องทั้งหลายว่าจะไงพี่น้องหลายเชื่อฟังตามเพราะเหตุไรให้พิจารณาเรื่องนี้ก็แล้วกันนะสายเกี่ยวโยงมันมีอย่างนี้ถ้าไม่มีสายเกี่ยวโยงแล้วเอาเทวดามาเป็นผู้นำไม่มีความหมายเงินสตางค์หนึ่งไม่หลุดออกจาก มือเลยนี่เป็นยังไงเงินของเราเดี๋ยวนี้กลายเป็นทองคำตั้งน้ำหนักร่วมเข้า10 ตันที่จะ5 ตันกว่าแล้วดอลลาร์ก็ได้ตั้ง7 ล้านแล้วที่นี่เงินไทยเรานี้นะที่แยกไปซื้อทองคำนี่941 ล้านนะนี่ซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงนอกจากนั้นก็แยกไป สร้างทั่วประเทศไทย ตั้งแต่คนทุกข์คนจนสถานสงเคราะห์โรงร่ำโรงเรียน40 หลังโรงพยาบาลกี่หลังโรงราชการต่างๆช่วยไปหมดนี่เป็นเงินแผนกหนึ่งนี่ก็ออกมาจากน้ำใจของพี่น้องหลายที่มีความเชื่อถือซึ่งกันและกันและเชื่อบุญเชื่อกรรมได้บริจาคและจึงขอฝากความไว้วางใจกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาในงานนี้จงพากันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะให้มีความสมัครสมานซึ่งกันและกันเหมือนอวัยวะของเราเนี่ย อวัยวะนี้ถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวด